อีกาในรังหงส์ บทที่สิบ เวินอีอี้กระโดดขึ้นหลังม้า ควบตะบึงไปทางถนนซีทง ตามรายทางเห็นทหารรักษาพระองค์ปลอมแปลงแฝงตัวอยู่ในกลุ่มชาวบ้านอย่างแนบเนียน เมื่อมาถึงบ้านฉินต้ายง ก็พอดีเห็นสีตากำลังจะผลักประตูเข้าไป เขารีบกระโดดวิ่งไปคว้าข้อมือนางเอาไว้ มือของนางมีเลือดเต็มไปหมด
สีตา ตามข้าไปเดี๋ยวนี้
เขาถึงกับถูกนางสะบัด โทสะคุกรุ่นขึ้นเล็กน้อย ขณะตำหนินางอย่างเย็นชา
สีตา เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า อยากจะหาเคราะห์กรรมใส่ตัวให้ได้อย่างนั้นหรือ เจ้าหลบพ้นแล้ว ทำไมยังมาที่นี่อีก คิดจะหาที่ตายหรือไร
นางชะงัก หันมามองเขาช้าๆ ลมรุ่งอรุณพัดผมจนปลิวสยาย เผยให้เห็นสองตาแดงก่ำที่เลื่อนลอยคู่นั้น เขาใจสะท้านวูบ สภาพนางแทบจะกลายเป็นท่อนไม้ไร้ความรู้สึกไปแล้ว นางจ้องมองเขาครู่หนึ่งจึงกล่าวเสียงแหบพร่า
หัวหน้าเป็นลูกโทนของตระกูล หากสีตาไม่ช่วยบุตรและภรรยาของเขาไว้ ต่อไปเมื่อพบกันในปรโลกจะมองหน้าเขา ในฐานะพี่น้องได้อย่างไร แค่ความสัมพันธ์ดุจพี่น้อง เจ้าก็เห็นความตายดุจบ้านเกิด ใช้ชีวิตเป็นค่าตอบแทน โดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดแบบนี้นะหรือ
เสียงเขาดังโหวงอยู่ข้างหู นางฟังไม่ชัด และไม่มีแก่ใจจะยืนฟัง หันกายเดินทื่อๆ เข้าไปในบ้านสกุลฉิน ภายในเงียบสงัดไร้ซุ้มเสียง นางเคยมาเพียงสองครั้ง แต่เมื่อเห็นว่าไม่เป็นที่ต้อนรับของพี่สะใภ้เท่าไหร่นัก นับจากนั้นนางก็ไม่เหยียบย่างมาที่นี่อีกเลย บ่าวไพร่นอนตายกันเกลื่อนพื้น เห็นได้ชัดว่าถูกกรอกยาพิษ นางสันหลังเย็นวาบ เดินแกมวิ่งไปจนถึงประตูห้องนอนเจ้าของบ้าน เมื่อมองผ่านเข้าไปข้างใน ใบหน้าแข็งทื่อไร้ความรู้สึก ก็เปลี่ยนไปฉับพลัน นางร้องเรียกเสียงแหบพร่า วิ่งถลาเข้าไปประคองร่างสตรีในชุดขาวขึ้นมาจากพื้น
พี่สะใภ้ สีตาหรือ
ร่างที่ดูเหมือนจะสิ้นใจอยู่รอมร่อ เผยอเปลือกตาขึ้น
เป็นข้าเอง พี่สะใภ้
สีตาดีใจปานคุ้มข้าง
ข้าจะอุ้มท่านกับลูกไปหาหมอ
ขณะกำลังจะช้อนตัวอีกฝ่ายขึ้น ฉินฮูหยินกลับคว้าแขนนางไว้แน่น จนปลายเล็บแทบจะจิกลงไปในเนื้อหนัง
พี่สะใภ้ ฉินต้าหยงตายแล้วหรือ ถ้าหยงตายไปแล้วจริงๆ ใช่หรือไม่ แล้วทำไม ทำไมเจ้ายังมีชีวิตอยู่ สีตา ทำไมเจ้าไม่ถูกจับไปด้วย ข้า พี่สะใภ้เป็นความผิดของข้าเอง เมื่อคืนข้าสมควรตามหัวหน้าไปด้วย
อารมณ์เสียใจพุ่งพล่านขึ้นอีกครั้ง หากรู้แต่แรกว่าจะเป็นเช่นนี้ นางจะไม่ไปสำนักชายบำเรอเด็ดขาด หากสามารถย้อนเวลากลับไป นางจะยอมอยู่อย่างเดียวดายไปตลอดชีวิต แต่จะปกป้องชีวิตหัวหน้าเอาไว้
พวกเขาบังคับให้ข้ากินยาพิษฆ่าตัวตายหนีความผิด โหดเหี้ยมเหลือเกิน กระทั่งลูกน้อยของข้าก็จะถูกกรอกยาพิษด้วย ลูกล่ะ ลูกของข้าไปไหน
สีตากวาดมองหาไปทั่วอย่างตกใจ สุดท้ายก็เห็นเวินอีอี้อุ้มเด็กทารกมายืนตรงหน้า ก้มลงกระซิบที่ข้างหู
ทารกก็ถูกกรอกยาพิษ ดูท่าคงจะไม่รอดแล้ว
นางจ้องทารกที่ถูกยัดใส่ในอ้อมอกฉินฮูหยินอย่างจังงัง นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นหน้าลูกชายของหัวหน้า ที่แท้ทารกล้วนเกิดมาซีดเซียวแข็งทื่อเหมือนคนตายแบบนี้นะหรือ
สีตา ลูกข้ายังไม่ตายใช่หรือไม่ ข้าปกป้องเขา ข้าปกป้องเขาอย่างสุดชีวิต พวกมันต้องการให้ข้าดื่มยาพิษ ข้าก็ดื่ม เขาคือลูกโทนของต้ายง ข้าจะไม่ยอมให้เขามีอันตรายเป็นอันขาด เขาจะมีอันตรายไม่ได้
นางพยายามเบิกตาจ้องมองสีตา
หรือเป็นเพราะข้า ข้าต้องการให้ต้ายงไปผูกสัมพันธ์กับพวกเชื้อพระวงศ์ บังคับให้เขาทำงานใหญ่ จึงเป็นต้นเหตุให้เขาตาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เช่นนั้น เช่นนั้นก็ต้องเป็นเพราะเจ้า
นางปล่อยมือจากเด็กทารก คว้าแขนสีตาอีกครั้ง สีตารีบโอบร่างเล็กจ้อยเอาไว้ แต่ฉินฮูหยินทำเหมือนมองไม่เห็น ถลึงตาจ้องนางอย่างเคียดแค้น
หากมีเจ้าอยู่ ต้ายงจะต้องไม่เกิดเรื่อง
ประโยคนี้เวินอีอี้ฟังแล้วยังขมวดคิ้วหรี่ตาลง
เจ้ามีดวงสวัสดิภาพราบรื่นตลอดชีวิตไม่ใช่หรือ ช่วงที่เจ้าเข้ารับตำแหน่งสองปี ต้ายงไม่เคยเกิดเรื่อง หรือได้รับบาดเจ็บใดๆ เขาชอบหัวเราะ บอกว่าเจ้าคือดาวนำโชคของเขา ข้ายังคิดว่าเขาพูดมีเหตุผล แล้วทำไมคราวนี้ เจ้าไม่อยู่ข้างๆเขา ทำไมเจ้าไม่ช่วยเขา
นางยังคงคาดคั้นจะเอาคำตอบ เส้นเอ็นที่หน้าผากปูดโปนด้วยอาการเจ็บปวดภายใน สีตาตะลึงงัน รีบสั่นศีรษะปฏิเสธ
พี่สะใภ้ ท่านเข้าใจผิดแล้ว ท่านเข้าใจผิด
เล็บยาวจิกลึกลงไปในเนื้อของนาง ฉินฮูหยินพยายามรักษาลมหายใจเฮือกสุดท้ายเอาไว้ กัดฟันถามว่า
สีตา หากเจ้าชอบต้าหยงจริงๆ ก็สมควรปกป้องบุตรชายของเขา ข้าจะต้องปกป้องบุตรชายของหัวหน้าอย่างแน่นอน เจ้าจะปกป้องเขาอย่างไร สีตา เจ้าบอกมาว่าจะทำอย่างไร ในโลกนี้ข้าไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว นอกจากต้ายง เจ้าจะทำให้ข้าเชื่อใจเจ้าได้อย่างไร
นางจ้องสีตาจนสองตาแทบเหลือกถลน ชั่ววูบที่ต้องการให้นางจากโลกนี้ไปอย่างสงบ สีตาหยิบสุราพิษที่เหลืออยู่ครึ่งถ้วยขึ้นมากรอกใส่ปากตนเองจนหมด
สีตา
การกระทำของนางกระทันหันเกินไป เวินอีอี้ห้ามไม่ทัน ได้แต่ยืนจังงังหน้าเปลี่ยนสี สีตาคว้ามือที่เย็นชืดของฉินฮูหยินมาบีบแน่น กล่าวคำสาบาน
พี่สะใภ้ นับจากนี้ไป ชีวิตของข้ากับเด็กคนนี้เชื่อมโยงกัน หากข้ารอด เขาก็ต้องรอด แต่ถ้าข้าโชคร้ายตายไป จะไปโขกศีรษะรับโทษต่อพวกท่านพ่อแม่ลูก ในปรภพ
ฉินฮูหยินมองนางอย่างตกตะลึง แต่แล้วสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นอ่อนโยนขึ้น น้ำตาไหลรินอาบแก้ม
เจ้าเกิดในสกุลสีแห่งซีเซียน คนในตระกูลจะต้องช่วยเหลือเจ้าแน่นอน ต้าหยงไม่ได้ดูคนผิด ลูกของพวกเราขอฝากฝังแก่เจ้าแล้ว
ขาดคำ ร่างก็กระตุกเล็กน้อย ปล่อยลมหายใจเฮือกสุดท้าย หลุดลอยออกจากร่าง เวินอีอี้ผลักศพฉินฮูหยินออกจากอกสีตาเบาๆ กระชากร่างนางยืนขึ้น
ไป ข้าจะพาเจ้าไปหาหมอ
การถูกบีบคั้นจากฉินฮูหยินได้เผาผลาญเรี่ยวแรงสีตาไปจนหมดสิ้น นางมองเด็กทารกในมืออย่างงุนงง ปากขมุบขมิบพึมพำถามว่า
ท่านอ๋อง เมื่อคืนที่ท่านกับท่านอ๋องแห่งต้าเว่ยพร้อมใจกันค้างแรมอยู่ในหอลุ่มหลงทั้งคืน ก็เพราะต้องการหลบภัยครั้งนี้กระมัง หากสีตาจะตาย ก็ขอตายแบบผีที่รู้เรื่อง โปรดบอกด้วยว่าฉินต้าหยงต้องตายเพราะอะไร
เวินอีอี้เห็นนางยังพิรี้พิไรไม่คิดจะช่วยเหลือตนเอง ก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา กระชากเสียงตอบว่า
จะตายเพราะอะไร ก็แค่เป็นเหยื่อสังเวยสงคราม แย่งชิงอำนาจ ระหว่างองค์ชายทั้งหลายของเจ้านั่นแหละ การแย่งชิงอำนาจระหว่างองค์ชาย องค์ชายสามกับ ใคร
ความคิดนางสับสนวุ่นวายไปหมด คิดอะไรไม่ออกสักอย่างเดียว
มีคนเจตนาวางกับดัก ให้ฉินต้าหยงล่อเจ้าไปติดกับ ต่อไปเจ้าจะได้รับใช้มันอย่างยอมตายถวายชีวิต หรือพูดอีกอย่างก็คือ อาศัยเจ้าบังคับสกุลสีให้สนับสนุนเข้าข้างมัน มิคาด เมื่อคืนเจ้ากลับมิได้ไป ข้าคิดว่าเมื่อผิดแผนมันก็จะปล่อยเลยตามเลย หลอกลวงฉินต้ายงว่าองค์ชายสามวางแผนจะก่อความวุ่นวาย จากนั้นก็โยนความผิดให้ฉินต้ายง รายละเอียดของเรื่องนี้ข้าไม่รู้ชัด สีตา เร็วเข้า ต่อให้เจ้าไม่คิดเพื่อตัวเอง ก็ต้องคิดเพื่อเด็กทารกคนนี้บ้าง
เขาคิดจะฉุดนาง แต่นางกลับถอยหลังกลับไปหนึ่งก้าว ปากพึมพำกับตนเอง
รัชทายาททรงให้ความสำคัญกับหัวหน้าเพียงไร ทุกคนล้วนรู้ดี มีหรือหัวหน้าจะทำร้ายเขา รัชทายาทไปคุกหลวงเพื่อพบหัวหน้า ไม่ใช่เพื่อช่วยเขา แต่เพื่อทำร้ายตัวเองให้บาดเจ็บ หวังจะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากข้อสงสัย
นางหัวเราะหึหึ
<laughs> หัวหน้าทำทุกอย่างก็เพื่อคนประเภทนี้นะเหรอ สีตา
นางเงยหน้าขวับ
ท่านอ๋องคบหากับผู้วางแผนเป็นอย่างดี ดังนั้นจึงรู้แผนการนี้ ที่เมื่อคืนหลบเข้าหอลุ่มหลง ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกสงสัยไปด้วยกระมัง
เวินอีอี้เมินหน้าไม่ตอบ นั่นเท่ากับยอมรับแล้ว สีตาไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ที่แท้เขารู้แต่แรกแล้วว่านางก็ถูกมุ่งหมายให้เป็นเหยื่อ ยามพบหน้านางในหอลุ่มหลง ถึงได้ประหลาดใจสุดขีดเยี่ยงนั้น แล้วหลี่หยงจื้อเล่า เขารู้ด้วยหรือไม่ ตั้งแต่ต้นจนจบ นางเพียงเป็นตัวหมากให้ทุกคนหลอกใช้งั้นสิ แซ่สีของนางทำร้ายคนที่ดีต่อนางอย่างแท้จริงเพียงคนเดียวในโลก มันยังต้องติดตามหลอกหลอนนางไปถึงเมื่อไหร่กัน
มันคิดหลอกใช้เจ้า แต่ไม่คิดจะทำร้ายเจ้าถึงชีวิต
เวินอีอี้บอกเสียงนุ่มนวล
อย่างมากก็แค่ลากเจ้าเข้าสู่วังวนแห่งการแย่งชิงอำนาจในราชสำนัก ให้เจ้าไม่มีอิสระเช่นในอดีตที่ผ่านมา
ไม่ทำร้ายนาง เพราะนางแซ่สี แต่คนที่ไม่ได้แซ่สีก็ลงมือสังหารได้อย่างไม่ยั้งมืองั้นหรือ นางก้มหน้ามองทารกน้อยที่สลบไสลในอ้อมแขน ตระหนักดีว่าตนเองจะต้องฮึดสู้ขึ้นมาให้ได้
ยาพิษของราชสำนัก สถานพยาบาลทั่วไป คงไม่มียาถอน ตอนนี้ข้าก็ถูกพิษเช่นกัน ต่อให้ความสัมพันธ์ฉันพ่อลูกจะจืดจางเพียงใด ท่านพ่อคงทนมองข้าตายต่อหน้าต่อตาไม่ได้
นางพยายามให้ความเชื่อมั่นแก่ตนเอง กอดกระชับร่างทารก ตั้งท่าจะออกวิ่ง เวินอีอี้รีบสะอึกกายเข้าขวาง ยุดมือที่อุ้มทารกของนางไว้แน่น
สีตา มอบเด็กให้ข้า อย่าให้เขาหน่วงเหนี่ยวเวลาเจ้าไว้
นางไม่ยอมปล่อยมือ
เจ้าทนทานได้ แต่เขาทนได้อีกไม่นานหรอก ที่ตำหนักของข้ามีเห็ดหลินจือจากเป่ยถัง ที่มีสรรพคุณเข้าขั้นสมวิเศษ สามารถยืดชีวิตเขาได้ระยะหนึ่ง เจ้าไปก่อน แล้วข้าจะพาเด็กหนีตามไปทีหลัง
เห็นนางยังคงกอดทารกไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เขาก็ยิ้มเจื่อนๆ
สองปีมานี้ ต่อให้ระหว่างเราไม่สามารถเปิดเผยต่อกันอย่างตรงไปตรงมา แต่ข้าเคยคิดร้ายต่อเจ้าจริงๆจังๆสักครั้งหรือไม่
จิตใจนางว้าวุ่นไปหมด แต่ในที่สุดก็ปล่อยมือ ช้อนตาขึ้นมองเขา กล่าวเสียงแหบพร่า
ขอบคุณท่านอ๋อง
วินาทีที่นางเงยหน้าขึ้น เวินอีอี้ก็ร้องอุทานอย่างตกใจ
เจ้า
นางมิได้สนใจสีหน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงของเขา วิ่งออกจากบ้านสกุลฉิน กระโดดขึ้นหลังม้า โดยไม่ยอมเสียเวลาแม้เสี้ยววินาที ลมเย็นที่ปะทะหน้า แต่ก่อนไม่เคยส่งผลกระทบต่อนางแต่อย่างใด ทว่ายามนี้นางกลับรู้สึกว่ามันเย็นยะเยือก และทิ่มแทงใส่จนแทบลืมตาไม่ขึ้น
แม่แม่นางรองสี
นางหันหน้าไปมอง ผมยาวดำขับปลิวสยาย เช่นเดียวกับชายเสื้อคลุมที่สะบัดพลิ้ว เสียงเรียกนั้นมาจากชายหนุ่มคนหนึ่ง นางจำได้ว่าเขาคือองค์ชายตัวประกันที่มาจากแคว้นเล็กๆ ค่าใช้จ่ายที่แคว้นเหล่านี้ส่งมาให้ทุกปีมีไม่มากนัก ทำให้ตัวประกันมีชีวิตความเป็นอยู่ขัดสน นางกลัวพวกเขาจะอดตายอยู่ในซีเซียน จึงกัดฟันเจียดเงินเดือนของตนเอง มอบให้พวกเขาประทังชีวิต ใบหน้าของนางทำให้เขาตกใจผงะล้มก้นจ้ำเบ้า แต่ก็ได้สติกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว อ้าปากตะโกนเสียงสั่น
ข้า ข้า ข้าพบแม่นางรองสีแล้ว นางอยู่นี่ อยู่ที่นี่ รีบมาเร็วเข้า ข้าเป็นคนพบ ข้าเป็นคนพบนางคนแรก
เห็นชัดว่าควรรู้สึกชอกช้ำเสียใจ ทว่ายามนี้นางสะบัดหน้ากลับมาโดยปราศจากความรู้สึก ยังคงเร่งม้าห่อตะบึงไม่หยุด มุ่งหน้าสู่จวนสกุลสีที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเมือง หน้าจวนมีทหารองครักษ์วางกำลังอยู่หนาแน่น นางทำเป็นมองไม่เห็น ตอนกระโดดลงจากหลังม้า นางเซไปก้าวหนึ่งจนเกือบหน้าคะมำ สุดท้ายอาศัยดึงเชือกบังเหียนประคองตัวยืนมั่นนางก้าวเข้าจวนสกุลสีอย่างไม่ลังเล ไม่มีทหารนายไหนกล้าสะเอะออกมาขัดขวาง บ่าวไพร่ข้างประตูเห็นใบหน้านางก็ตะลึงลานไป
ข้า ข้า คุณหนู พ่อข้าล่ะ อยู่ในจวนหรือไม่
แม้ปากขยับไปแล้ว แต่ผ่านไปอึดใจจึงจะได้ยินเสียงของตนเอง
นายท่านอยู่ในห้องโถง คุณหนูรองทท่าน
นางเดินตรงไปยังห้องโถง หน้าประตูมีทหารองครักษ์ยืนเรียงแถวหน้าสลอน นางยังทำเป็นมองไม่เห็นอีกครา ก้าวยาวๆเดินผ่านหน้าห้องเข้าไป
ท่านพ่อ ลูกกลับมาแล้ว
สายตาของนางปักตรึงอยู่ที่ชายสูงวัยคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้เจ้าของบ้าน สีฉางเฟิงมองมา ใช้น้ำเสียงเคร่งเครียดถามบุตรสาวตนเอง
เมื่อคืนเจ้าไปไหน
สีตาสบตาเขาอย่างค้นคว้า ก่อนจะกวาดสายตามองคนอื่นๆ ที่อยู่ในห้อง สีจือสีหุย ยังมีชายสวมเสื้อคลุมสีแดงอีกคน ยืนหันหลัง ชมสวนกระถางที่จัดขึ้นเรียนอย่างธรรมชาติอย่างสนใจ นางมีความสำคัญถึงเพียงนี้เชียวหรือ ถึงกับรบกวนให้ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ได้ แม้กระทั่งสีหุยยังพกดาบปีศาจเล่มนั้นติดตัวมาด้วย นางหันไปมองสีหน้าเมินเฉยของบิดาอีกครั้ง เห็นชัดว่าเขาอายุห้าสิบห้าเข้าไปแล้ว ทว่ายังดูเข้มแข็งกระปี้กระเป๋า ราวกับคนอายุสี่สิบเศษ หลังจากท่านแม่เสียชีวิต เขาก็ปรารถนาอยากจะมีลูกอีกคน ลูกที่ใช้แส้สีของเขาเองอย่างแท้จริง มิใช่แส้สีตามมารดาเช่นพวกนางทั้งสาม แต่น่าเสียดาย จวบจนบัดนี้อนุทั้งหลายยังไม่มีใครให้กำเนิดลูกแก่เขาสักคน ในบรรดาลูกทั้งสาม สีจือและสีหุยเป็นคนนิสัยเย็นชา ไม่สนิทสนมกับเขาเท่าไหร่นัก ส่วนคนที่อยากสนิทสนมด้วย เขากลับรังเกียจดูแคลน ทันใดนั้นแก้มนางก็รู้สึกคันยิบยิบ เหมือนมีอะไรบางอย่างไหลลงจากหางตา นางเงยหน้ามองขึ้นไปบนคานอย่างสงสัย มีน้ำรั่วจากที่ใดหนอพอยกมือเช็ด สีตาก็ต้องตกตะลึง มองมือตนเองอยู่เนิ่นนาน สติจึงรับรู้ว่าสิ่งที่ไหลเลอะอยู่บนหน้าตนเองคืออะไร นางยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว คุกเข่าลงกับพื้น โอดครวญเสียงแหบแห้ง
ท่านพ่อ ลูกผิดไปแล้ว ลูกไม่ควรไปค้างแรมในหอลุ่มหลง ทำให้เสียการเสียงานใหญ่ อันที่จริง ลูกสมควรมาคุกเข่าขอรับผิด แต่บังเอิญพลาดไปกินยาพิษเข้า ขอให้ท่านพ่อรีบเชิญหมอหลวงมารักษาอาการลูกก่อนเถิด
น้ำเสียงนางเต็มไปด้วยความรักตัวกลัวตาย
เจ้ารู้หรือไม่ว่าฉินต้ายงมีความผิดสถานใด ปกติเจ้ากับมันสนิทสนมกันมากมิใช่หรือ
ถึงเวลานี้บิดายังใช้น้ำเสียงเย็นชามาสอบปากคำนาง ไม่สนใจว่านาง ติ๋งติ๋งติ๋ง เลือดหยดจากใบหน้าสู่พื้นจนรวมตัวกันเป็นแอ่งเล็ก หยดไปนานเข้า ภาพตรงหน้าที่นางเห็นก็กลายเป็นสีแดงเต็มไปหมด สีตาหลุบตาตอบเสียงแหบแห้ง
ปกติลูกไม่มีสหาย ฉินต้าหยงเป็นเจ้านายของลูก พูดไม่ได้ว่าสนิทสนมกลมเกลียวกัน นางทำท่าร้อนรน พยายามคลานไปข้างหน้า แต่เป็นเพราะสองเข่าไม่มีแรง คนจึงล้มขมำจูบพื้น แสดงความขี้ขลาดตาขาวออกมาหมดสิ้น นางวอนเสียงสั่นสะท้าน
ท่านพ่อจะนั่งมองลูกตายอยู่ตรงหน้าจริงๆหรือ ลูกยังไม่อยากตาย ขอท่านพ่อโปรดช่วยชีวิตลูกด้วย
ด้วย
สีฉางเฟิงยังคงนั่งเงียบ กระทั่งศีรษะก็ไม่ยอมก้มมอง สีหุยที่นั่งอยู่ด้านข้าง ลุกขึ้นยืนช้าๆ มือกุมด้ามดาบกระชับ ชายในชุดเสื้อคลุมแดงที่ยืนชื่นชมดอกโบตั๋นในกระถางอยู่เป็นนาน ในที่สุดก็หันความสนใจมาทางนี้ เขาเดินเนิบนาบเข้ามาใกล้ ก้มตัวถามนางด้วยเสียงเรื่อยเฉื่อยว่า
แม่นางรองสีไฉนจึงมีสภาพน่าอเนจอนาถเช่นนี้ ใหญ่ต้องย่ำลงไปในบ่อน้ำครำเจ้าฉินต้าหยงนั่นทำร้ายคนไม่เบาเลยจริงๆทำให้สกุลสีทั้งตระกูลต้องเดือดร้อนไปด้วยอันที่จริงเสนาบดีกรมอาญาควรเชิญตัวเจ้าไปสอบปากคำแต่แม่นางรองสีเป็นคนระดับใดแล้วหากปล่อยให้คนชั้นต่ำแบบนั้นให้ร้ายเจ้าแม้สักเส้นผมราชสำนักซีเซียนจะมองหน้าคนสกุลสีได้อย่างไร
สีตาใจหายวาบสองมือเค้นเป็นกำปั้นเวินอีอี้มิได้บอกออกมาตรงๆแต่มีหรือนางจะไม่รู้ว่าคนที่อยู่หลังฉากคือใครสีจือที่นั่งเงียบอยู่ข้างสีฉางเฟิงเปิดปากขึ้นเป็นครั้งแรก
องค์ชายรองพูดเกรงใจเกินไปแล้วหากลูกหลานสกุลสีทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของตระกูลย่อมมีโทษถึงตายพวกเราจะจับกุมนางไปส่งถึงมือท่านอ๋องด้วยตัวเอง
องค์ชายรองในชุดเสื้อคลุมแดงรีบเปลี่ยนท่าทีเขาพยายามแสดงไมตรีจิตต่อสีจือตลอดมาจึงมิอาจวางเฉยกับวาจานี้
แม่นางรองสีจะทำเรื่องทรยศเนรคุณแบบนั้นได้อย่างไร ทหารรีบไปเชิญหมอหลวงมาที่นี่เดี๋ยวนี้แม่นางรองสีรีบลุกขึ้นเถอะเสด็จพ่อทรงมอบหมายเรื่องนี้ให้ข้าเป็นคนสืบหาความจริงแล้ววางใจเถอะข้าไม่เคยใส่ร้ายคนดีมาก่อน
เขายื่นมือมาให้นางจับเพื่อพยุงตัวลุกขึ้น
ขอบพระคุณท่านอ๋อง
มือข้างนั้นเปื้อนเลือดผิวหนังเริ่มคล้ำขึ้นเล็กน้อยถึงรูปมือจะเรียวงามน่ามองแต่เป็นเพราะฝึกวิชาจึงหยาบกร้านไปบ้างเขาทำเป็นมองผ่านๆอย่างไม่สนใจกระเซ้ายิ้มยิ้มว่า
เมื่อคืนเจ้าอุตส่าห์ไปค้างแรมที่หอลุ่มหลงเพื่อหาชายบำเรอเป็นอย่างไรบ้างหาได้หรือไม่
เขาแซงถามไปอย่างนั้นและไม่ต้องการได้คำตอบทว่านางกลับเงยหน้าขวับมองเขาพลางฉีกยิ้มให้
หาได้แล้วข้าน้อยหาได้แล้ว เดิมทียังมัววิตกว่าคุณชายหวงคนนั้นจะยอมอยู่กับข้าไปตลอดชีวิตหรือไม่ตอนนี้ลองนึกดูแล้วกลายเป็นข้าเป็นฝ่ายคิดมากไปเอง
องค์ชายรองขมวดคิ้วกับการแสดงออกของนางคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงถามว่า
เจ้ารู้หรือไม่ลูกน้องคนสนิทของฉินต้ายงล้วนมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดทั้งหมดพวกมันกลัวจนชิงฆ่าตัวตายไปหมดแล้วข้าไม่รู้จะทำอย่างไรดีจึงมาที่นี่เพื่อรอซักถามเอากับเจ้า
เขาพูดยังไม่ทันจบก็พบว่าตนเองถูกสีตาถลึงตาจ้องเขม็ง เรือนผมตกสยายปรกใบหน้าโลหิตจากหางตายังไหลไม่หยุดเห็นชัดว่านี่คืออาการเลือดไหลออกจากทวารทั้งเจ็ดแต่ทำไมนางยังยืนหยัดอยู่ได้นี่นางกลัวตายถึงขั้นเบิกตาไม่กล้ากระพริบตาเชียวหรือหรือว่า เขาหรี่ตาลงเมื่อสังเกตเห็นคลื่นแห่งความเกลียดชังที่ซัดสาดอยู่ในดวงตาคู่งามนั้น หัวใจก็เย็นวาบไปทั้งดวง เขาจำได้ว่าตอนเห็นนางเมื่อครึ่งเดือนก่อน นางเป็นแค่สาวงามผิวสีน้ำผึ้งเท่านั้น ตอนนี้นางเลือดไหลอาบหน้า รูปโฉมเลือนราง แต่กลับทำให้เขานึกถึงภาพวาดคนผู้หนึ่งที่เห็นในวังเมื่อสมัยยังเป็นเด็ก ภาพวาดนั้นเล่ากันว่าต้องถูกฝังไปพร้อมกับพระศพขององค์ประถมกษัตริย์ แต่ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุใด สุดท้ายยังคงถูกรักษาเก็บไว้เป็นอย่างดี คนในภาพดูเหมือนแม่ทัพ แต่ไม่ใช่ทหาร เหมือนบุรุษ แต่ก็งดงามดุจสตรี บุคลิกองอาจห้าวหาญ ชวนให้ผู้มองบังเกิดความครั่นคร้ามเกรงกลัว บังเกิดความเคารพเลื่อมใส จนกระทั่งเขาได้พบสีจือ ซึ่งคล้ายคลึงกับคนในภาพถึงสามส่วน เขาจึงรู้ว่าคนในภาพโบราณแผ่นนั้น ก็คือบรรพบุรุษของสกุลสี จู่ๆหลังมือก็เจ็บแป๊บ เจ็บจนเขารีบสะบัดมือออก พอก้มลงดูก็พบว่าหลังมือถึงกับถูกนางจิกเป็นแผล ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ